ส่องสามสมาร์ทโฟนน่าจัดในงบไม่เกิน สามพัน บาทสำหรับใช้งานทั่วไป ส่องสามสมาร์ทโฟนน่าจัดในงบไม่เกิน สามพัน บาทสำหรับใช้งานทั่วไป สวัสดีครับผมทีม IT FAST นะครับในคลิปนี้ทาง IT FAST ก็ขอมาส่องสามสมาร์ทโฟนน่าจัดในงบไม่เกิน สามพัน บาทมาให้คนที่มีงบจำกัดดูนะครับเพื่อเป็นตัวช่วยในการตัดสินใจนะครับจะมีรุ่นไหนกันบ้างไปดูกันเลยดีกว่าครับเริ่มที่รุ่นแรกกับ Samsung Galaxy A ศูนย์ หนึ่ง ที่มีราคาอยู่ที่ สามพันสองร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับรุ่นนี้ครับอาจจะมีราคาเกิน สามพัน บาทมาบ้างเล็กน้อยนะครับแต่เรียกว่าน่าจัดอยู่นะครับโดยมาพร้อมกับสเปคตามนี้ครับตัวเครื่องมีขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบหกจุดสาม คูณ เจ็ดสิบจุดแปดหก คูณ แปดจุดสามสี่ มิลลิเมตรหน้าจอแสดงผล พี แอล เอส ที เอฟ ที แอล ซี ดี Infinity V Display ขนาด ห้าจุดเจ็ด นิ้ว ความละเอียด เอช ดี Plus เจ็ดร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ พิกเซล ใช้ชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon สี่สามเก้า Octa Core ให้แรมมาที่ สอง กิก ส่วนรอมให้มาที่ สิบหก กิก รองรับหน่วยความจำภายนอกแบบ microSD สูงสุด ห้าร้อยสิบสอง กิก ระบบปฏิบัติการ Android สิบ ครอบทับด้วย One ยู ไอ สองจุดศูนย์ ให้กล้องหลังแบบคู่ Dual Camera ความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสอง และ สอง ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสี่ ส่วนกล้องหน้าความละเอียด ห้า ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดศูนย์ รองรับถ่ายใส่ซิมการ์ดแบบ Triple Slot รองรับเครือข่าย สี่ จี แอล ที อี มีพอร์ตเชื่อมต่อ Micro ยู เอส บี ให้แบตเตอรี่มาที่ สามพัน มิลลิแอมป์มาต่อกันกับสมาร์ทโฟนน่าจัดในงบไม่เกิน สามพัน บาทสำหรับใช้งานทั่วไปรุ่นที่สองกันเลยนะครับกับรุ่น Tecno Spark สี่ Lite ที่มีราคาอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท มาพร้อมกับสเปคตามนี้ครับ ตัวเครื่องมีขนาด หนึ่งร้อยหกสิบหกจุดแปด คูณ เจ็ดสิบห้าจุดแปด คูณ แปดจุดสี่ มิลลิเมตร หน้าจอแสดงผล Dot Notch Display ขนาด หกจุดห้าสอง นิ้ว ความละเอียด เอช ดี Plus เจ็ดร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันหกร้อย พิกเซล ใช้ชิปประมวลผล MediaTek Helio เอ ยี่สิบสอง Octa Core จี พี ยู เป็น Power วี อาร์ จี อี แปดสามสองศูนย์ ให้แรมมาที่ สอง กิก ส่วนรอมให้มาที่ สามสิบสอง กิก รองรับหน่วยความจำภายนอกแบบ microSD ระบบปฏิบัติการ Android เก้า Pie ครอบทับด้วย HiOS ห้า ให้กล้องหลังตัวเดียวครับ ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าความละเอียด แปด ล้านพิกเซลเช่นกันครับ มีเซ็นเซอร์สแกนลายมือด้านหลังของตัวเครื่อง มีระบบสแกนใบหน้ารองรับการเชื่อมต่อบนเครือข่าย สี่ จี แอล ที อี รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ และ Bluetooth สี่จุดสอง มีพอร์ตเชื่อมต่อ Micro ยู เอส บี ให้แบตเตอรี่มาที่ สี่พัน มิลลิแอมป์มาถึงสมาร์ทโฟนน่าจัดในงบไม่เกิน สามพัน บาท รุ่นสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับ กับรุ่น Redmi เก้า เอ ที่มีราคาอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท มาพร้อมกับสเปคตามนี้ครับ ตัวเครื่องมีขนาด หนึ่งร้อยหก สิบสี่จุดเก้า คูณ เจ็ดสิบเจ็ดจุดศูนย์เจ็ด คูณ เก้าจุดศูนย์ มิลลิเมตร น้ำหนัก หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ กรัม หน้าจอแสดงผล แอล ซี ดี Dot Drop Display ขนาด หกจุดห้าสาม นิ้ว ความละเอียด เอช ดี Plus เจ็ดร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันหกร้อย พิกเซล อัตราส่วน ยี่สิบต่อเก้า ใช้ชิปประมวลผล MediaTek Helio จี ยี่สิบห้า Octa Core จี พี ยู เป็น อาร์ เอ็ม จี Power วี อาร์ จี อี แปดสามสองศูนย์ ให้แรมมาที่ สอง กิก ส่วนรอมให้ที่ สามสิบสอง กิก รองรับหน่วยความจำภายนอกแบบ Micro เอส ดี Card ระบบปฏิบัติการ Android สิบ ให้กล้องหลัง เอ ไอ ความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าความละเอียด ห้า ล้านพิกเซล มีระบบสแกนใบหน้า รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ และ Bluetooth ห้าจุดศูนย์ มีพอร์ตเชื่อมต่อ Micro ยู เอส บี ให้แบตเตอรี่ความจุ ห้าพัน มิลลิแอมป์ รองรับระบบชาร์จแบบ ห้าโวลต์ สอง แอมป์ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับสมาร์ทโฟน น่าจัดในงบไม่เกิน สามพัน บาท ถูกใจรุ่นไหนเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติม หรือจะจัดสักเครื่องก็ได้เลยนะครับ